สละโสดตูมตามเกี่ยวก้อยอาหลีแฟนสาวจดทะเบียนสมรสแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่สละโสดส่งท้ายปีสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มตูมตาม ยุทธนา หรือตูมตาม เดอะสตาร์ กับแฟนสาวอาหลี อัฐริญญา หลังจากมีภาพสุดโรแมนติกเมื่อเดือนเมษายน เป็นการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานพร้อมกับทั้งสองคนนั้นได้พากันดูที่ดินวิวสวนใกล้ธรรมชาติเพื่อที่จะสร้างเรือนหอ และล่าสุดในวันนี้ในอินสตาแกรมของตูมตามนั้น ก็ได้เผยเรื่องราวดีๆของตนเองกับอาหลีที่ได้เกี่ยวก้อยกันจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ โดยเจ้าตัวนั้นได้เขียนบอกเล่าถึงความประทับใจในวันนี้ว่า มีสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะ แอบเก็บไว้สักพักเพื่อที่จะรอเป็นของขวัญส่งท้ายปี ส่วนพิธีตั้งใจรอบ้านเสร็จก็ขึ้นบ้านใหม่พร้อมกันเลยเนอะ และปิดท้ายอย่างหวานว่า ยุทธนารักอัฐริญญา นะจ๊ะ อัฐริญญารักยุทธนาสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าจ้า ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพี่น้องคนสนิทและแฟนคลับ ยังไงก็ร่วมยินดีกับทั้งสองด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ